วิธีการใช้งานเครื่องอัลตราโซนิกแบรนด์ KAJIMA รุ่น เค เอ็ม หกศูนย์สอง คิว เปิดเครื่องขึ้นมาก่อนค่ะ จะมีให้เลือกภาษาจีนกับอังกฤษนะคะ เราจะมาดูที่หน้าจอก่อนค่ะ ปุ่มแรก Puller คือปุ่มยกลูกกลิ้งนะคะ กดหนึ่งครั้งยกขึ้น และกดอีกครั้งยกลงค่ะ ปุ่มต่อมาปุ่ม Turn คือปุ่ม test ลูกกลิ้งค่ะ กดค้างแล้วลูกกลิ้งจะหมุน ปุ่มนี้คือปุ่ม test ระบบอัลตราโซนิกค่ะ ต่อมาปุ่มตั้งค่าพารามิเตอร์ จะมีการปรับความเร็วลูกกลิ้งบนคือ Up Motor และลูกกลิ้งล่าง Down Motor ค่ะ แถบนี้คือการเลือกการทำงานลูกกลิ้ง ว่าจะใช้แค่ซิงเกิลคือลูกกลิ้งบน หรือ double คือทั้งสองลูกกลิ้งนะคะ แถวนี้คือการปรับความเร็ว Constant คือความเร็วมาตรฐาน ส่วน Adjustable คือปรับความเร็วด้วยตัวเองค่ะ กลับมาที่หน้าจอหลัก ตรงนี้คือปรับความถี่ค่ะ ปรับตามชิ้นงานนะคะ ยิ่งหนายิ่งต้องปรับความถี่สูงนะคะ ส่วนนี้คือ power กำลังไฟค่ะ ลองกด test ดูค่ะ จะขึ้นสถานะที่หน้าจอนะคะ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมติดต่อสอบถามผ่านช่องทางที่แนบไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ